มันมีวิธีคือ หนูต้องสดนะครับ หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่า ช่วงที่ทำไมของผมมันออกยากจัง เนี่ยครับ การแกะแกะยากแกะง่ายกะ เบิ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้สีสัน อันพุ่นก็ไล่ทำความสะอาด เนี่ยจุ่มเข้าไปแป๊บเดียวนะครับอย่าจุ่มโดน จุ่มโดนปุ๊บ เดี๋ยวมันจะหลุดเกินหางครับ เหลือแต่กระดูก ก็เอาถุงเท้าออกครับ จุ่มไปพักนึงก็หลุด หลุดก็จะได้ขาวๆนะครับ เนี่ย ถ้าอยากให้ออกดีๆนะครับ มันมีวิธีคือ หนูต้องสดนะครับ ถ้าบ่แม่นว่าหนูจะ ได้มาเมื่อคืนตายแต่ตอนกลางคืนแล้วเฮาเอามา พักไว้แล้วตอนเช้ามาแล้วเฮามาสุบเทียน หรือสุบขี้ผึ้งไข่ผึ้งนะครับ มันจะหลอกยากแน่จักหน่อย แต่ถ้าเออถ้าหนูตายตอนเช้าคือว่าหนูติดบ่วงแล้วเฮา
ติดตัวไง
เออเฮาเฮา ฆ่าตอนเช้าแล้วเฮาก็ เอามาแบบนี้แล้วเฮาก็มาจุ่มมาซุป ไข่ผึ้งซุปเทียนปุ๊บมันจะแกะง่ายขาวโบ๊ะเลยครับ นี่ก็คือเป็น วิธีที่ หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่า ช่วงที่ทำไมของผมมันออกยากจัง ทำไมมันถอนไม่ง่ายเหมือนของคนอื่น นี่แหละครับ หนูตายไม่ไหมครับ จะถอนง่ายมาก หนูที่ว่าตายบอกกี่บ่ถึงชั่วโมงเลยเสีย แล้วเราก็มาชุบเทียน ชุบไข่ผึ้ง นะครับ เบิ่งจากเวลาเอานะครับกับบ่บ่ได้บอกว่าจักวิจักนาทีเนาะจุ่มพอประมาณนะครับน้ำก็เดือดพอประมาณ ให้เฮาหู้มือเอาครับ แรกๆมันอาจจะบ่ดี หลังๆมันก็เริ่มจะหู้มือหู้ชินมือมันก็ จะรูดง่ายครับ จะหู้ปริมาณการจุ่ม ว่ามันจะ ใส่ปริมาณ เวลาประมาณใดเฮาก็คิดเอาในใจ ว่ามันจะ ออกง่ายออกยาก จุ่มโดนไป หนังกับเปื่อยครับ จุ่มข้าวเดียว มันก็หลุดบ่ออกครับ มันก็ แบบนี้แหละครับ แบบนี้แหละครับ ใส่ความชำนาญของ แต่ละคนที่หามานะครับ มือใหม่อาจจะยากในจังหน่อยเด้อครับ ฝึกๆเอา มันก็บ่ได้ยากนะครับ สำหรับการถอน สำหรับการลอกหนูน้อย ก็ใส่เวลาแป๊บเดียว ถ้าหนูใหญ่ก็ใส่เวลาโดนนะครับ อ่า ก็ ไข่ผึ้งหรือเทียนก็เอาลงประมาณ เติมค่อยเติมเทื่อเรื่อยๆครับ ใส่เทื่อละหน่อยๆอย่าใส่หลายถ้าใส่หลายเทื่อเดียวมันเกาะหลายครับ
เดี๋ยวมันจะหนาโพดแกะยาก
เติมไปเรื่อยๆแมนมันจะหนาโพดละแกะยากครับ ก็ใส่เทื่อละหน่อยๆเนาะ อ่ะก่อนจะจุ่มเขาก็ยืดยืดตัวจักหน่อยเนาะ อ้าวลงไปครับลงไปฟูบ ฟูบอ่าจุ่มเสร็จครับ ก็ เกียร์นะครับให้ความร้อนมัน อม ให้ไข่ผึ้งมันดูดกับ ขนนะครับแล้วก็เอามาลงน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นกับบ่ต้องมาเย็นมากครับน้ำในก๊อกเขาก็ทั่วไปนะครับใส่ได้ครับ นะครับก็ต้องมาจัด จัดทรงในจังหน่อย จัดทรงจังหน่อย ก็ค่อยๆจุ่มลงไป ปั๊บ แล้วก็พลิกโตนะครับเกียร์ให้ไข่ผึ้งเกาะขนหนูให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ให้ความร้อน ทำปฏิกิริยากับหนังจักหน่อยหนึ่งเพื่อขนจะหลุดง่ายครับอ่าแล้วก็จุ่มลงน้ำเย็นครับ กับบ่มีอีหยังมากมาย สำหรับคนที่ยังมือใหม่เนาะยังบ่ทันรู้ คนเก่าแล้วบางเทื่อบางคนเขาก็เซียนแล้วนะครับ ก็คนใหม่เขาก็ เบิ่งเอาในนี่นะครับผมศึกษาไปเรื่อยๆ
หนูน้อยก็จุ่มแป๊บเดียวหนูใหญ่ก็โดน
<laughs> อ่า แมน
โดนกว่าหนูน้อยเพราะว่าหนังมันอ่อน
แมน
อยู่อยู่อยู่ที่จังหวัด
แมนก็เลยว่า
ปริปริมาณเทียนนี่ก็มีผลเนี่ย
แมน
ลางเทียใส่หลายหลายแกะยากเลยมัน
แกะยากครับ
เออ
มันก็ต้องพอประมาณ
ค่อยๆเติมลงไปเทียละน้อย
อืมลูบ ให้มันรวบๆขนมันเนาะเพราะมันลูบๆขนมันเพราะมันเกาะเกาะทุกเส้น บ่ต้องหนามากไป แล้วก็บ่น้อยไปน้อยไปก็แกะยากหลายไปก็แกะยากต้องพอดีพอดีนะครับ ถ้าน้ำเดือดแห้งก็บ่ดีครับ
อืม
มันไหล มันมันมันพัด ไข่เทียนออกไปทางอื่นครับ
น้ำหนักจะห้อนละพอละ
เออฮ้อนแล้วก็ต้องถอยออกจักหน่อย
ไฟออก
อ่าให้มันลอยประมาณเกือบเกือบทั่ว
เต็มหม้อ
เออเกือบทั่วหม้อเต็มหม้อ แล้วก็คอยสไลด์ลงไปให้ เทียนมันติด อ่าแล้วก็ ลงไปแล้วก็พักขึ้นมาลอยไปพักหนึ่งให้เทียนหยดให้น้ำสะเด็ดออกมาจักหน่อย หลังจากนั้นก็ย้ายไปลงน้ำเย็นครับ น้ำธรรมดานี่แหละน้ำก๊อกเขานี่แหละ
เบิดถัง
พักไว้ประมาณ
ถังละร้อยตัว
นาทีหนึ่ง นะครับเกือบนาทีหรือนาทีหนึ่งก็ได้ครับ แล้วเราก็เอาออกจากน้ำมาพักให้น้ำสะเด็ดออกนะครับ เอาหนูออกจากถัง เพื่อให้ แต่ตอนนี้ก็คือเทียน เกาะขนหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แน่นตึ๊บเลย เดี๋ยวเราจะไปแกะกันอีกนะครับเอาออกมาพักไว้แบบนี้นะครับ เบิ่งครับ การเกาะของเทียนสม่ำเสมอดีครับ สม่ำเสมอกับไอ้ขนหนูนะครับมันถึงจะแกะง่ายนะครับผม ตอนแกะนะครับนี่ครับมาแกะให้ดูก่อน ก็ฉีกๆแกหน่อยนะครับ ตัวนี้อาจจะบ่ปานใด แกะง่ายตัวนี้อาจจะอันนี้มั้งนี่ตายเมื่อคืนบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวใหม่แป๊บนึง
ไอ้เทียนมันแข็งแข็งจังวะ
อืม
อ่ารอรอให้มันแข็งก่อนก็ได้มั้ง
อืม ยังบ่ทันแข็งปานใด เออตัวนี้แข็ง ตัวนี้แข็ง ต้องพักไว้ก่อนให้มันแข็งครับ เอาแกะออก ตัวนี้หนูอาจจะบ่ขาวปานใดเพราะว่าเป็นหนูตัวผู้
พ่ออยู่ที่นอก
หลังจะ มีเศษอยู่เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำไหมนะครับ มันบ่เกาะดีคือเทียนเอ้ยไข่ผึ้งไข่ผึ้งจะแกะเป็นแผ่นฟูฟู เทียนบางเทื่อมันก็ ต้มหลายเทื่อแล้วมันก็อาจจะ บ่ ไอ เกาะหนูดีบันได อันนี้ก็เทียนการผ่านการต้มมาแล้ว ครั้งหนึ่ง
มันบ่กอดติดต่อ
บ่ค่อยเกาะปานใด มันบ่ออกเทื่อแล้วแผ่นใหญ่เลยมันออกเทื่อละหน่อย
อืม
แต่เป็นอย่างดอกมันมันบ่คือไข่ผึ้งไข่ผึ้งมันจะวูบไป เทียนมันอาจจะ สู้ไข่ผึ้งบ่ได้
ผมว่ามันต้องรอแข็งๆจังหน่อย
อืม บ่ทันได้รอเฝ้า
แกะแกะไปเรื่อยๆครับพี่ยิน
เออ
ตอนแรกน้ำมันเย็นอยู่บัดนี้
แกะไปเรื่อยเดี๋ยวก็ แข็งเอง
เอาหนูลงไปเรื่อยๆน้ำเรื่อยอุ่นขึ้น
ผมแกะผู้เดียวก็ง่ายอยู่แต่ว่าผมจุ่มไว้แล้วก็ไปหากินข้าวกินน้ำ จังซี่นะ แล้วก็ค่อยมาเฮ็ด
แล้วทีนี้มันคือไปจะครึ่งชั่วโมงกันบ่
อืม
บ่มีเล็บครับมันก็เลยจะแกะง่ายจังหน่อย อืมตัวนี้หนูแม่ขาวๆเลย นี่ครับการแกะแกะยากแกะง่ายกะ เบิ่งนะครับผม ต้องทิ้งไว้จักพักหนึงนะ มีสีเหลืองๆตัวผู้บ่
บ่
ตัวแม่แม่น
ตัวนี้
เนี่ยครับจะแกะยากแกะง่ายนะครับ
อืม
สำหรับ มือใหม่เนาะ กะ ใส่ได้อยู่
ใช้ได้ในระดับหนึง
ลองลองเบิ่ง ครับระดับหนึ่งแต่ถ้ามีไข่เพิงไข่เพิงจะหายากครับไข่เพิงจะง่ายกว่า แต่เทียนก็ใส่ได้คือกัน ถ้าชุบหนากว่านี้ก็บ่แน่ มันแล้วแต่คนถนัด อ่ะเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะ สีสันจะขาวขาวโบ๊ะ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้สีสัน อันพุ่นก็ไล่ทำความสะอาด ล้างน้ำอีกครั้งนึงครับ นี่
เดี๋ยวเอาไปเบิด
แมนขูดออกครับ
เป็นขี้ไทย
ขูดขี้ไข่มันขูดอันนี้ออก มันจะสวยงามครับในกำมัง แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็โอ้โห แมงวันก็มาแล้ว เนี่ยครับจะขาวแบบนี้เลยอ่ะ โอเคครับสำหรับมือใหม่ที่ หาที่เฮ็ดก็ลองลองเบิ่งครับ ของคนที่ชำนาญแล้วก็เขาก็จะเก่งแล้วแต่สำหรับมือใหม่ก็ประมาณนี้ครับผม